คุณผู้ชมคะในยุคของโควิด สิบเก้า แบบนี้หลายๆคนเดือดร้อนนะคะ คนในวงการลูกทุ่งเองก็เดือดร้อนไม่แพ้กันค่ะ
อืม
ทางด้านนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ทศพล หิมพานต์ก็เลยจัดพิธีไหว้ครู ณ วัดใหม่ผดุงเขตจังหวัดนนทบุรีนะคะ พร้อมกับมอบเงินให้กับนักร้องลูกทุ่งที่ตกยากคนละ ห้าร้อย บาท โดยมีสมาชิกมารวมกันกว่า สามร้อย คน นอกจากนี้ก็ยังมอบถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้งให้กับชาวบ้านอีก ห้าร้อย คนซึ่งก็มีคนลูกทุ่งอย่างสลักจิตดวงจันทร์มามอบเงินให้กับสมาคมอีก สองหมื่น บาท โดยทศพลเผยว่าดีใจที่ได้ช่วยเหลือคนดนตรี ซึ่งก็ยังรอลุ้นอยู่ว่าสถานบันเทิงงานโชว์งานรื่นเริงต่างๆ จะกลับมาจัดได้ไหม พร้อมวอนหน่วยงานรัฐเห็นใจ เพราะใช่ว่านักร้องลูกทุ่งจะรวยทุกคนค่ะ
เราลุ้นตั้งแต่ก่อนจะหมดมิถุนาแล้วเห็นว่าต่อไปอีกเดือนก็เข้าพรรษาพอดี พอมิถุนาก็กรกฎาเข้าพรรษาเข้าพรรษาอีกสามเดือนนะก็เหมือนก็เหมือนก็โดนโควิดเหมือนกันฮะพักผ่อนอยู่แล้ว ก็แย่เลยถึงสิ้นปีนะจะมีงานอีกหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าภาพก็จะมีเงินมีทองมาจ้างเราหรือเปล่าเพราะว่าทุกคนโดนวิกฤตตรงนี้กันหมดเลยอยากจะให้มีมาตรการช่วยเหลือศิลปินนะที่มีความเดือดร้อน
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ และเชื่อว่าน่าจะมีมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือศิลปินลูกทุ่งที่เดือดร้อนด้วย
ใช่ค่ะ ต่อกันที่